สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยเช่นเคยนะคะ ในช่อง Have aNui's Day ค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยมีข่าวมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆลืมรหัสบัตรคนจน แก้ไขด่วนได้นะคะ เตรียมรับเงินเยียวยา สามพัน บาท เปิดวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านตู้ ATM ที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนุ้ยขอกำลังใจจากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ถ้าลืมรหัส ATM สามารถแก้ไขตั้งรหัสใหม่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ รายละเอียดมีที่นี่นะคะ ขอบคุณข่าวจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง หนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือและเยียวยาให้กับประชาชนก็คือ การแจกเงินสดให้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ เนื่องจากหลายคนขาดรายได้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ทั้งสถานประกอบการปิดหรือตกงานนะคะ ซึ่งหนึ่งกลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ โดยล่าสุดนะคะ รัฐบาลได้มีมติช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เยียวยาโควิด เพิ่มอีก หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนค่ะ จ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ สามพัน บาทนะคะ แต่ยังมีประเด็นที่เป็นข้อห่วงกังวลของผู้ถือบัตรคนจนหลายรายนะคะ นั่นก็คือจำรหัสบัตรคนจน วงเล็บนะคะ บัตร ATM หรือพินหกหลักไม่ได้ ทำยังไงดีล่ะ เนื่องจากปกตินะคะ เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนั้นนะคะ มักจะเป็นการรูดซื้อสินค้าผ่านบัตร และไม่ค่อยได้กดเงินสดออกมาใช้ใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นการโอนเงินเข้ามาในบัตรคนจน แล้วให้ผู้ถือบัตรสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ นุ้ยมาแนะวิธีการแก้ไขรหัสของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านที่ตู้ ATM นะคะ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส ATM พินหกหลักของตนเองไม่ได้ สามารถกำหนดรหัสใหม่นะคะ เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่งค่ะ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนดนะคะ ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวก โดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง ATM ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดกังวลนะคะ ถ้าลืมรหัสผ่านเปลี่ยนได้ง่ายๆที่ตู้ ATM นะคะ หนึ่ง เพื่อนๆก็สอดบัตรเข้าไปนะคะ สอง กรอกตัวเลขหกหลักอะไรก็ได้นะคะ เช่น หนึ่ง หก ตัว ศูนย์ หก ตัวเป็นต้นนะคะ สาม เลือกลืมรหัสคู่บัตรนะคะ สี่ ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กดยืนยัน เบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะคะต้องเป็นเบอร์ที่ตรงกับที่เพื่อนๆลงทะเบียนไว้นะคะ แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้หมายเลข โอ ที โอ ที พี มาให้เรานะคะ แล้วก็ ห้า ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่จำนวน สอง ครั้งนะคะ หก ตอนนี้นะคะ ทางธนาคารก็จะส่งหมายเลข โอ ที พี มาให้เรา เราก็ดูที่โทรศัพท์มือถือนะคะ หลังจากนั้นก็กดหมายเลข โอ ที พี และกดยืนยันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในกรณีที่เครื่อง ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง ATM ได้นะคะ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยนะคะเตรียมบัตรประชาชน และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าวด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลข ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า ค่ะ ตั้งแต่นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หรือ call center ธนาคารกรุงไทยนะคะ หมายเลข ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และ call center กรมบัญชีกลางนะคะ หมายเลข ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ หกสี่ศูนย์ศูนย์ ในวันเวลาราชการค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ